สงกรานต์เผยความรู้สึกหลังแอฟมายด์เจอกันครั้งแรก แฮปปี้ คอมเมนต์ค่อนข้างบวก เป็นภาพที่สร้างความฮือฮาให้แฟนๆหนักมาก ต่างชื่นชมกันสนั่นเมื่อเห็นภาพนี้แล้วอบอุ่นมากๆ สำหรับภาพร่วมเฟรมกันครั้งแรกของนางเอกสาว แอฟทักษอร และอดีตสามีหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมกับแฟนใหม่อย่างมายด์ณภัสสิต่างไปร่วมงานวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ล่าสุดสงกรานต์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ด้วยว่าใช่ก็น่ารักดี เป็นวันเกิดคุณพ่อ พอวันเกิดคุณพ่อก็จะมีญาติญาติพี่ๆน้องๆ มารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมายอยู่แล้ว และวันนั้นก็มายมา พี่แอฟมา ก็คือคืนดี อบอุ่นดีครับ แฟนๆชื่นชมภาพนี้ ไม่คิดว่าจะได้เห็น ไม่หรอกก็เหมือนทุกคน ถ้าพูดตรงๆก็คือครอบครัวนึกออกไหมครับ ต่อให้วันหนึ่งเรามีปัญหาอะไรกัน หรือมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่สักวันหนึ่งก็ต้องกลับมากอดกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลก ผมว่ามันเป็นทุกครอบครัวอยู่แล้ว มาเองก็ครั้งแรกเลยไหมที่ได้เจอพี่แอฟกับครอบครัว ใช่ๆ เพิ่งเคยเจอกัน เขาไปเจอครอบครัวใหญ่แล้วประมาไหม เขาเป็นคนเข้ากับคนง่ายอยู่แล้วครับ เขาเข้ากับผู้ใหญ่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอบ้านผม ก็เจอหลายทีแล้วครับ แต่เป็นครั้งแรกที่เจอแบบใหญ่ขนาดนี้ แบบใหญ่ หลังจากถ่ายภาพมีคนมาแซว มาชื่นชมไมค์เขาว่าไงบ้าง ไม่ได้ว่าอะไรนะ คอมเมนต์ค่อนข้างบวก เขาก็โอเค แฮปปี้ เขาก็ค่อนข้างแคร์คอมเมนต์มาก แต่ดูครั้งนี้แล้วก็แฮปปี้นะ ค่อนข้างบวก